flower Y Channel
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ flower Y นิยายวายกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเรื่อง บอสคร้าบใจผมสั่น ตอนที่ 38 กับตอน อะไรครับเนี่ย ซันพลาด ทำไมหนูต้องไปด้วยล่ะครับ ก็หนูรับปากเจ้าเดือนไว้แล้ว งั้นพี่ไปด้วยนะครับ พี่ไปเป็นคนขับรถให้หนูไง จะได้ไม่ต้องนั่งแท็กซี่นะครับนะ ขากลับจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ พาไปซื้อคุกกี้ร้านอร่อย แล้วยังจะพาไปกินไอศครีมร้านที่หนูชอบด้วยนะ พอได้แล้วครับ ไม่ต้องเอาของกินมาล่อขนาดนั้นก็ได้ เห็นหนูเป็นคนยังไง เห็นหนูเป็นคนเห็นแก่กินเหรอครับ ก็เปล่าสักหน่อย อันที่จริงนะ หนูยอมให้ไปตั้งแต่พี่ซันบอกว่าจะไปเป็นคนขับรถให้แล้วล่ะ หนูแกล้งพี่เหรอครับ เปล่าสักหน่อย ก็เสนอมาเองทั้งนั้น แล้วก็พาไปตามที่บอกด้วยนะครับ ห้ามลืม ผมมองหน้าเด็กน้อยแก้มกลมๆที่ยิ้มให้ผมจนก้อนที่แก้มนั้นจะแตกออกมาแล้ว บ่งบอกได้ว่าเจ้าตัวถูกใจสิ่งนี้ หรือจริงๆแล้ว อาจจะถูกใจที่แกล้งผมได้ หรืออาจจะถูกใจที่จะได้ทานของอร่อย ไม่ว่าไอ้ตัวน่ารักจะถูกใจสิ่งไหน ผมก็ยอมหมดนั่นแหละ ก็รักเขาอะเนาะ ต้นหลิวพลาด ณ ท่าอากาศยาน ผมยืนเท้าสะเอว มองคนที่ทำให้ผมต้องรีบสุดชีวิตในตอนนี้ เพราะใกล้ถึงเวลาที่เจ้าเดือนจะขึ้นเครื่องแล้ว ไอ้รถในเมืองกรุงก็ไม่รู้จะติดอะไรหนักหนา แล้วคนที่ว่าจะมาเป็นคนขับรถให้ผม ก็ใจเย็นซะเหลือเกิน ไม่รู้ว่าพาผมอ้อมไปถึงไหนต่อไหน เหมือนกับกดมิเตอร์ไว้ยังไงอย่างนั้น พอมาถึงผมก็ต้องรีบมาให้ทัน เพราะเจ้าเดือนบอกว่ารอผมอยู่ ถึงผมจะมาทัน มันก็อดโมโหไม่ได้อยู่ดี พี่หลิว ทางนี้ครับ เดือน โทษทีว่ะ เกือบมาไม่ทันแล้วเชียว แต่ก็ทันนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่มาตามสัญญา เออ ยังไงมึงก็น้องกู ขอบคุณนะครับ คุณซันที่มาส่ง ฉันมาเป็นเพื่อนเมีย ไม่ได้มาส่งนาย พี่ซัน พี่พูดเรื่องจริงครับ ครับ ผมเข้าใจแล้วครับ พี่หลิว ขอกอดทีได้ป่ะ คงอีกนานอะกว่าจะได้เจอกันอีก ไม่ได้
ได้สิ
เสียงของใครคนข้างผมพูดแทรกขึ้นมาทำให้ผมที่สนใจเจ้าเดือนอยู่ หันกลับมามองคนตัวสูงแบบเอื่อมๆผมนะ ไม่น่าหลวมตัวให้พี่แกมาส่งเลยจริงๆ หนู พี่ไม่ยอมให้มันกอดหนูหรอกนะ หนูก็รู้ทั้งรู้ ว่ามันไม่บริสุทธิ์ใจ พี่ซันครับ หนูคิดกับเดือน แค่น้องนะครับ ครับ กอดแบบพี่น้อง เอาแล้วไง เจ้าเดือนมันคงหมั่นไส้เลยทำน้ำเสียงกวนตีนแบบนั้น แต่มันจะรู้ไหมว่า ต่อไปคนที่ลำบากจะเป็นผมที่ต้องมารับกรรมห้ามสงครามประสาทเนี่ย กอดแบบไหน ก็ไม่ให้กอด พี่หลิวครับ นะครับ ผมขอกอดหน่อยนะครับ อ้อนไปอีก ดูหน้าสามีกูก่อนไหมเดือนเอ้ย มึงสะใจ แต่ต่อไปกูปวดหัวแน่นอน พี่หลิวครับ ใกล้ถึงเวลาแล้วนะครับ นะครับ ขอกอดหน่อย เสียงอ่อนๆ บวกกับดวงตาสีฟ้าเศร้าๆของมันทำให้ผมอ้าแขนแบบอัตโนมัติ แต่สิ่งที่ผมไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น คนที่กอดผมไม่ใช่เจ้าเดือนหรอกนะครับ แต่เป็นพี่ซัน เท่านั้นไม่พอ พี่แกยังผละตัวออกจากผม แล้วหันไปกอดเจ้าเดือนต่อ อีพ่ออีแม่เอ้ย ไอหลิวเพิ่งเข้าใจไอ้โมวันนี้ เวลามันดูซีรีส์ไม่ใช่วาย มันมักจะจิ้นพระเอกกับพระรอง มันเป็นอย่างนี้นี่เอง มันคงเป็นอารมณ์เดียวกันเหมือนกับที่ผมมองพี่ซันกับเจ้าเดือนอยู่ตอนนี้ แต่คิดดูอีกที นั่นแฟนผมครับ เจ้าเดือนมันไม่ผลักพี่ซันออก คงเป็นผมนี่แหละ ที่จะไปแยกสองคนนั้นออกจากกัน ขืนปล่อยให้กอดกันนานแบบนี้ ไอหลิวใจบดี พอใจยัง พอใจแล้วก็รีบไป ฉันจะได้พาเมียฉันกลับ ไม่พูดเปล่านะครับ โอบไหล่ผมซะแน่นเชียว แบบนี้ ไอ้หลิวค่อยจะเบาใจหน่อย พี่หลิวครับ ผมไปแล้วนะ เดี๋ยวถึงแล้วผมทักหา เอาจริงแล้ว ไม่ต้องทักมา แค่โพสต์สตอรี่ลงไอจีก็เห็นแล้วป่ะ ผมละเหนื่อยใจกับคุณเธอจริงๆ เจ้าหวงผมอะไรเบอร์นั้น แต่มีอีกอย่างที่ผมเหนื่อยใจกว่า คือผมดันชอบนี่สิ ที่พี่แกเป็นแบบนี้ เดินทางปลอดภัยนะเดือน พี่ซัน พี่หลิว มาทำอะไรคะเนี่ย ยังไม่ทันที่เจ้าเดือนจะได้เดินออกไป เสียงใสๆของใครบางคนก็ดังขึ้น น้องปลายฟ้า จะไปไหนล่ะครับ คุณปลายฟ้าเดินเข้ามาหาเราสามคนที่ยืนอยู่ และที่ผมถามว่าเธอจะไปไหน เพราะผมเห็นกระเป๋าใบใหญ่ที่เธอลากมาด้วย ไปถ่ายงานค่ะพี่สะใภ้ ฟังคำนี้ทีไร มันก็เขินเขินทุกที พี่สะใภ้ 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 เนี่ย เรียกยังไงก็ไม่ชินสักที คุณปลายฟ้าเรียกแบบนี้ ผมก็เขินแย่สิครับ น่ารักจังเลยนะคะ พี่สะใภ้เนี่ย แล้วคุณปลาย บินไฟล์นี้เหรอครับ ค่ะ ไปคนเดียวเหรอ แล้วผู้จัดการของเราล่ะ คนตัวสูงถามน้องสาวขึ้น หลังจากที่เงียบอยู่นาน ว่าพี่แกติดธุระนะคะ เสร็จแล้วค่อยจะตามไป ไปไฟล์เดียวกันกับเจ้าเดือนเลย เดือน กูฝากมึงดูแลคุณปายด้วยสิ ผมว่าออกมา เมื่อเห็นไอเด็กหน้าลูกครึ่งยังยืนมองเราอยู่ ดุอย่างกับพี่ปูน ยังจะต้องให้ใครดูแลด้วยเหรอ นายว่าอะไรนะ ฉันได้ยินไม่ถนัด ผมว่าเก่งอย่างคุณ คงไม่ต้องการคนดูแลหรอก ใช่ไหมครับ คนอย่างนายก็ดีแต่กวนไปวันๆ คงดูแลใครไม่เป็นสิท่า ปลายไปก่อนนะคะพี่ซันพี่สะใภ้สวัสดีค่ะ ผมไปก่อนนะครับ พี่หลิว คุณซัน สวัสดีครับ ผมมองตามสองคนที่เดินตามหลังกันไปอย่างงงๆ ไปโกรธกันมาตั้งแต่ชาติปางไหน ทำงานด้วยกันไม่เท่าไหร่ ทำไมถึงตีกันได้ถึงขนาดนี้ เป็นอะไรครับ ถ้าไม่หันกลับมามองพี่ พี่จะหึงแล้วนะ หึง หึงอะไรครับ หึงที่หนูมองตามไอ้เด็กนั่นไปไง โอ้ยพ่อคุณเอ้ยข่อยละเงิด เก็บทุกช็อตจริงๆ ที่หนูมองตาม หนูก็แค่สงสัยสองคนนั่น เขามีเรื่องผิดใจกันหรือเปล่าตอนทำงาน ถึงได้แลดูไม่ชอบขี้หน้ากันขนาดนั้น พี่ไม่รู้ครับ พี่รู้แค่ว่าตอนนี้ พี่รักหนูที่สุด ว่าไปอีก เพราะคนคลั่งรัก มันไม่ใช่เรื่องไหมครับ แต่ถึงจะบอกรักยังไง หนูก็ยังไม่ลืมที่พี่ซันบอกไว้หรอกนะ จะพาหนูไปกินอะไรก่อนดีครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ไอศครีม หรือว่าคุกกี้ดี ทวงก่อนครับ เผื่อพี่แกลืม ไม่ได้หรอก เรื่องกินเรื่องใหญ่ หนูอยากไปที่ไหน พี่พาไปเลยครับ ตามใจเมียอยู่แล้ว ผมเขย่งเท้าขึ้นไปหอมแก้มพี่ซัน รู้ครับ ว่าตอนนี้เราอยู่ท่าอากาศยาน มีผู้คนพลุกพล่าน แต่ผมมีแฟนหล่อและใจดีขนาดนี้ หอมโชว์ชาวบ้านสักหน่อยจะเป็นไรไป และผลที่ได้ก็เกินคาดครับ ไม่ใช่แค่ผมได้กินก๋วยเตี๋ยว ไอศครีม และคุกกี้ ยังมีเงินเข้าบัญชีผมอีก ผมเลยอยากจะบ้าตายกับความโอนไวของพี่แกจริงๆ ที่ทำงาน สวัสดีครับพี่หวาน ผมมีขนมมาฝากครับ ขอบคุณค่ะนายหญิง ใจดีจังเลยนะคะเนี่ย นายหญิงอะไรกันล่ะครับ ก็หลิวเป็นแฟนบอส ก็ต้องเป็นนายหญิงสิ แล้วรอยนี้ จะขิงคนโสดไปไหนคะ น้องหลิว เชียร์ละ ผมเอามือปิดคออย่างไว พี่ซันแอบทำรอยไว้ตอนไหนครับเนี่ย โคตรอายพี่หวานเลย น้องหลิวคะ คนมีแฟน มีรอยไม่น่าสงสัย เท่ากับคนที่บอกว่าอกหัก แต่รอยที่คอเด่นชัดมากกว่าคนมีแฟนนี่สิ มันยังไง พูดแล้ว พี่หวานก็หันไปหาพี่รุธที่นั่งอยู่โต๊ะทำงาน ทำให้สายตาของผมมองตามพี่แกไป และจริงอย่างที่พี่หวานว่า ถึงจะโผล่เสื้อออกมาแค่รอยเดียว แต่ใต้ร่มผ้า ผมคิดว่ามันต้องมากกว่านั้นแน่ๆ มันจะยังไงล่ะครับ ก็แสดงว่า หาคนใหม่ได้แล้วไง ไม่ใช่พี่รุธหรอกนะครับที่พูด แต่เป็นพี่กรณ์ต่างหากที่ตอบข้อสงสัยของพี่หวานและผม กรณ์ ใครอะ พี่หวานรีบเดินเข้าไปหาพี่กรณ์ที่โต๊ะทำงานทันทีที่พี่แกพูดจบ อันที่จริง ผมเองก็อยากรู้ไม่ต่างไปจากพี่หวานหรอกนะครับ ใครกันที่เป็นคนมาดามใจพี่ที่แสนดีของผม ก่อน เอาจริงนะ ที่ถามนี่ ก็ไม่ได้ว่าอยากเผือกหรอกนะ แต่แค่อยากรู้ว่าใคร ทำไมถึงเร็วขนาดนี้ เอาจริงๆนะแก พี่กลัวมันเสียใจอีกอะ พี่หวานรีบชักแม่น้ำทั้งห้า เมื่อโดนสายตาพี่กรณ์ที่สื่อออกมาว่า ไม่เผือกนะครับ เอาจริง มาถึงตอนนี้ ผมก็ชักอยากรู้แล้วสิ ว่าไอ้คนที่มันทำให้พี่รุดอกหักมันเป็นใคร โง่หรือไง ผู้ชายแสนดีและเก่งแบบนี้ ทำไมไม่เลือกเขาวะ ถ้าเจอหน้านะ จะตะโกนด่าแม่งเลย ว่า มึงนะ ไอ้โง่ แต่ผมก็อยากจะแสดงความยินดีกับคนใหม่ของพี่แกนะครับ ว่าเขาน่ะ คิดถูกแล้วที่คว้าคนดีๆอย่างพี่รุดไว้ นะก่อนนะ บอกหน่อยนะ พี่รู้ว่าแกรู้ เพราะแกเป็นคนอยู่ปลอบใจมันวันนั้น คือ ไอ้เชี่ยกร หุบปากไปเลยนะมึง ทำไม กลัวใครแถวนี้รู้เหรอจ๊ะ เมียจ๋า พลีกยิ่งกว่าพลีก ในเมื่อคำตอบที่ได้อยู่ในคำถามของพี่กรณ์ทำให้พี่หวานที่ยืนอยู่ ถึงกับมองพี่กรณ์แบบตาค้าง ประดุจดังว่าพี่กรณ์เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยังไงงั้น แม่เจ้าเหรอจ๊ะ เมียจ๋าเหรอ ที่พวกแกไปปลอบกันวันนั้น คือปลอบด้วยวิธีนี้เหรอ โอ๊ย เจ๊อยากจะว้าวแบบตะโกน ไม่ใช่แค่พี่หวานหรอกนะครับ ที่อยากจะว้าวแบบตะโกน ผมเองก็ไม่ต่างกัน เชี่ยก่อน มึงแม่ง สัตว์เอ้ย พี่รุธพูดแล้วก็ฟุบหน้าลงไปกับโต๊ะทำงาน โดยมีพี่กรณ์เดินมาโอบไหล่ไว้ ทำไม เป็นเมียกูมันน่าอายตรงไหน หรือมึงยังตัดใจไม่ได้ ถ้ากูตัดใจไม่ได้ กูจะยอมมึงครั้งแล้วครั้งเล่าเหรอ เชียร์ก่อน พูดกับผัวมันเพราะๆหน่อยสิครับเมีย หรืออยากโดนทำโทษ ฮะ อุ๊บ พี่หวานถึงกับยกมือขึ้นมาปิดปาก เมื่อพี่รุธเงยหน้าขึ้นมาแล้วโดนพี่กรณ์จุ๊บลงที่หน้าผาก อบอุ่นมากพอเอ้ยช็อตนี้ แต่แทนที่จะเป็นคนโดนจูบที่เขิน กลับเป็นพี่หวานที่หน้าแดงลามไปถึงใบหู พี่หวานครับ ไหวป่ะพี่ ทำไมต้องเป็นพี่ ที่เห็นทุกอย่างวะหลิว ทำไมฟ้าไม่เห็นใจคนโสดบ้างเลยนะ ทำไมต้องเป็นไอ้หวานกันนะ ที่เป็นผู้รู้ ผู้เห็น ผู้เป็นอากาศ โลกช่างไม่ยุติธรรมเลยจริงๆ พี่หวานพึมพำกับตัวเอง แล้วเดินไปนั่งฟุบลงโต๊ะทำงานของพี่แก จริงๆก็แอบสงสารพี่แกนะครับ อย่างที่พี่แกพูด ทำไมต้องเป็นพี่หวานด้วย ที่รู้ ที่เห็นทุกอย่าง พี่กรณ์ครับ ยินดีด้วยนะครับ ถึงเวลาเอากาแฟไปให้บอสแล้ว ผมไปก่อนนะครับ มองตามไปแบบนั้น ยังไง หรือมึงยังไม่ลืม จำไว้นะรุจ มึงเมียกู เออ กูแค่มองป่ะ กูไม่ได้คิดอะไรแล้ว ให้มันจริง ไม่เชื่อก็แล้วแต่มึงเลย ไปโต๊ะมึงได้แล้วกูจะทำงาน ไม่เชื่อเมีย จะให้ผัวไปเชื่อใครได้ล่ะครับ ว่าไหม มีจูบอีก ฮัลโหล พี่ยังอยู่นะคะ ไม่ใช่อากาศธาตุค่ะ เบาได้เบาค่ะ อย่าให้ไอ้หวานมีบ้างก็แล้วกันนะ ชิ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ เอ็นดูพี่หวานเนาะ ผู้รู้ผู้เห็นผู้เป็นอากาศ ซึ่งไม่ต่างอะไรกับเราเลยตอนนี้ ใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ แต่ถ้าท่านผู้ฟังท่านใดสนใจ อยากอ่านเต็มเรื่องแล้วก็ e-book เราจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเหมือนเดิม เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ส่วนคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ